สมการรอคอยพี่น้องสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะค่ำคืนที่ผ่านมาทำการแสดงอยู่ปากทางเขาตาโลพัทยาใต้บอกเลยค่ะว่าซุปเปอร์สตาร์มหาชนของเรา มีคนไปให้การต้อนรับอย่างเหนียวแน่นพี่น้องค่ะเปิดตัวน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นตื่นใจมากๆสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะอยู่ย่าน แถวนั่นพี่น้องแถวย่านเขาตะโลพัทยาใต้พัทยาเหนือ แถวนั้นแหละพี่น้องไปให้การต้อนรับกับหมอลำเสียงวิหกอย่างเหนียวแน่นพี่น้องคะแล้วอ่าพลังหักจากแม่ๆนะคะที่ไปให้กำลังแรงใจน้องอ๊ะอายพี่น้องคะมีทั้งมาลัยมือแล้วก็มีทั้งติ๊บมือแล้วก็มีมาลัยน้ำใจเป็นพวงจากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องคะบอกเลยว่า ตอนเปิดตัวซุปเปอร์สตาร์มหาชนนะคะ เสียงดังกระหึ่ม นี่คือเป็นความภาคภูมิใจของ ทางด้านพ่อจ๋าย่านุแล้วก็หลายๆคนพี่น้องคนที่ฮักคนที่หวังดี คนที่คอย support ดูแลน้องอ๊ะอายสกุณาพรอย่างต่อเนื่อง เป็นอีหยังที่เฮาปลื้มมากๆนะคะ รับน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วคือไปหม่องใดนะคะบ่ทำให้ผิดหวังอีหลีวิหกค่ะ หลังจากที่ไปทำการแสดงอยู่ที่เขาตาโลเสร็จสิ้นนะคะ เด็กเด็กพี่น้องค่ะ ไปแสดงอีกหนึ่งที่นะคะอยู่ที่ศิลปินอีสานพี่น้อง เนี่ยที่ว่าเป็นอะไรที่สุดคุ้มเป็นอะไรที่ปังมากๆนะคะ แล้วคนที่ บ่คันได้อิ่มจากเขาตาโลกัดตามไปที่ อ่าศิลปินอีสานอีกการหลายพี่น้อง นี่คือความปังความดังของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพี่น้องคะขอบอกเลยว่าอีหลาของเฮานะคะซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยของแม่ๆเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วเมื่อคืนอีหลาสวยสวยมากๆสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรแล้วคนที่เพิ่งจะเคยเจอ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นครั้งแรกกับมี่พี่น้องออกมาพี่น้องคะเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อคืนอ๊ะอายสกุณาพรน่ารักมากๆนะคะคืนนี้นะคะคนที่ เพิ่งจะเคยเจอน้องอ๊ะอายเป็นครั้งแรกค่ะพ่อได้เห็นพี่น้องคะเว้าออกมาเลยว่า น่ารักมากเป็นเด็กที่มีเสน่ห์มากเป็นเด็กที่โดดเด่นมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะแล้วคอมเมนต์พี่น้องคะที่เข้ามานะคะบอกว่า วันนี้เจอกันที่กรุงเทพนะคะลูกจ๋าว่าสั่นค่ะเพราะว่ามื้อนี้นะคะอยู่ตลาดกินซาลังสิตนะคะพี่น้องคะแถวกินซ่าลังสิตนะคะเป็นอีหยังที่หลายๆคนตั้งตารอพี่น้องคะ แล้ววันนี้วันที่ห้าเจอกัน เจอกันจ้าหลานน้อยว่าสันพี่น้องคะคนเก่งคนน่ารักนะคะบอสน้อยน่ารักมากค่ะสุดยอดมากขอให้น้องดังๆปังๆเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปซุปเปอร์สตาร์มหาชน มีแต่คนรักคนเมตตาน่ารักที่สุดเลยค่ะว่าสันพี่น้อง อีหลานารักมากเลยลูกรู้จักโพสต์ขอบคุณนะคะอีหลาเดี๋ยวออกมาขอบคุณนะคะมาลัยน้ำใจนะคะที่มอบให้เมื่อคืนนะคะพี่น้องคะ หนูก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งเพราะทุกคนหวังในตัวหนูนะคะคนเก่งนะคะพี่น้อง มีแต่คนหักอีหลาให้อีหลารักษาเอาไว้เด้อคิดว่าไผสิมาหักมาแพงทุ่มให้หนูได้ตลอดเด้อคนเก่งนะคะอืม พรุ่งนี้เจอกันนะคะลูกอาอายหลานสาวอาอายของย่านุ ไปกับย่านุนีด้วยไหมคะงานที่สองที่ร้านศิลปินอีสานไปไหมคะอ๋อสำหรับแฟนคลับท่านนี้เพิ่นเขามาถามพี่น้องค่ะว่าหลังจาก เสร็จสิ้นอยู่ที่เขาตะโลนะคะไปต่องานที่สองที่ร้านศิลปินอีสานน้องอาอายไปด้วยไหมว่าสันพี่น้องเพิ่นเขามาถามนะคะอ่าพี่น้องมีแต่คนรักคนเอ็นดูอีหลา สวยมากน่ารักสุดๆเลยหนูรักหนูนะจ๊ะสาวน้อยอาอายเสียงวิหกลูกพ่อจ๋าหลานย่านุนะคะพี่น้องอืม ยายซิดบอกนั่นแหละพี่น้องคืออีหลาเป็นคนที่ใครเห็นใครก็หักเป็นเด็กที่มีเสน่ห์พี่น้องคะอาย ลูกพ่อจ๋าได้ไปกับพ่อจ๋างานที่สองสองล้านศิลปินไหมคะนะคะพี่น้อง ความ ความน่ารักอยู่ที่ไหนก็มี คนให้หนูเสมอจ้าอ่า พี่น้องสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะพี่อายขออนุญาตนะคะพี่อายมี TikTok กี่ช่องคะตอบหน่อยนะคะมีคนว่าพี่อายมีสองช่องค่ะ อืมพี่น้อง หลายคนเลยพี่น้องคะที่เพิ่งเจอกับน้องอาอายสกุณาพรนะคะแล้วออกมาว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าอีล่าน่ารักมากๆนะคะน้องอาอายสกุณาพร น่ารักมากมายนะคะแล้วมื้อนี้พี่น้องคะ อ่าอยู่ที่ลานจอดรถกินซ่าลังสิตนะคะพี่น้องทางกรุงเทพมหานครอย่าลืมไปให้การต้อนรับกับน้องอาอายสกุณาพรซุปเปอร์สตาร์มหาชนของแม่ๆนะคะไปเบิ่งความเป็นตาหักความเป็นตาสะอ่อนของอีหลาค่ะได้ออกมาแสดงให้เฮาเห็นถึงความสามารถที่เด็กคนนี้นะคะมีความสามารถหลากหลายแล้วก็มีความความคิดความอ่านที่ไม่หยุดนิ่งอ่ะพี่น้องเป็นความคิดที่ เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาสำหรับน้องอาอายเพิ่นเอิ้นว่าความสามารถเฉพาะตน เด็กคนนี้มีความสามารถเฉพาะตนจริงๆพี่น้องคะมี character เป็นของเจ้าของมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ได้เห็น บ่รู้สึกเบื่อเพราะว่า น้องเป็นเป็นเด็กที่ใสซื่อ แล้วบ่มีการปรุงแต่งพี่น้องอยากอยากแสดงอีหยังก็แสดงออกมาให้เราเห็น ถ้าเรามองว่าเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถ เราจะชื่นชอบหรือว่าอ่าอดปลื้มบ่ได้อะพี่น้องที่เด็กคนหนึ่งอะที่มีความสามารถออกมาให้เราเห็นได้หลายหลากหลากหลายขนาดนั้นนะคะ พี่น้องมื้อนี้เรามาเว้าถึงความโดดเด่น ความน่ารัก ความมากความสามารถของเด็กน้อยอายุ สิบสอง ขวบอย่างอ๊ะอายสกุณาพร ถือว่าเด็กผู้นี้นะคะมาไกลมาก เป็นอะไรที่มาไกลเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ำคืนที่ผ่านมาบ่เฮ็ดให้พี่น้องทางพัทยาผิดหวังนะคะ เพราะว่าคนไปให้การต้อนรับหลายแฮงพี่น้อง คนไปให้การต้อนรับคือเยอะมาก พอเสร็จสิ้นจากอ่าปากทางเขาตะโลแล้วก็ไปต่องานที่สองที่ร้านศิลปินอีสานนะคะพี่น้องคะโอ้โห ถือว่าสุดปังมากๆสำหรับ on tour ครั้งที่สองของเสียงวิหก ไม่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังนะคะแม่ๆ ที่ห้าอยู่ที่อ่าปากทางบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะคะพี่น้องพ่อออกจากกรุงเทพแล้วนะ วันที่วันที่สี่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตนะคะ วันที่ห้าปากทางบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะคะ วันที่หกนะคะอยู่ที่อ่าฉลองกรุงข้างปั๊มคาเทคนะคะพี่น้องคะวันที่เจ็ดวัดป่าชุมแสงนะคะพี่น้องโอ้โหคิวงานคือมีแทบทุกวันเลยสำหรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรตลอดทั้งงานเลยพี่น้องแทบสิบ่มีวันว่างเว้นเลย วันละสองงานก็มี นี่คือความปังของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะใครที่ชื่นชอบอยากติดตามอยากให้กำลังใจบอสนกพงศกรพร้อมด้วยน้องอาอายสกุณาพรอย่าลืมติดตามให้กำลังใจได้ทุกมือค่ะ พี่น้องคะคิวงานมีขึ้นเพิ่นมีขึ้นไว้อยู่เด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดจำบ่ได้จังไดก็ search เข้าไปเบิ่งได้เลยค่ะที่เพจอ่าหมอลำเสียงวิหกนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ